ได้เจอ ปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวง ขอบคุณค่ะ นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่ารักตัวเดียวจึงทำให้คนเดียวกัน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน เอามากลืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ฟังเพลงเร็วๆอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ เพลงอะไรคะเนี่ยเพลงนี้รู้จักกันไหมคะ ดวงตาดวงใจค่ะ ช่วยหนูร้องดังๆเลยนะคะเพลงนี้ขอบคุณค่ะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหลยังติดตายังยังตรึงใจ ซาบซึ้งชีวา จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหล รักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายก็ไม่ได้มามัดใจ ฉันกลับอินและไว้ในชายหนึ่งเต็มสวงมีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งห่วงเกินเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพบรักสมควรแสนยิ่งใหญ่คนกายใจคนพาไปร้างรา หลับตา รักเธอปานดวงใจดวงตา รักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ สงสัยต้องสลับตำแหน่งกันแล้วค่ะ จะเสื่อมสูญหมดความวิบูลย์วิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสใจไม่เปลี่ยนใจพอ จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทอง ที่เธอสงสารก็สักนิด จะหลับตา และสักนิดจึงน่าเสียสะท้อน เธอคือดวงใจฉันเป็นใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ หนูซาบซึ้งมากแม่ๆหนูไม่รู้จะพูดยังไงดีนะคะ ที่พ่อพ่อแม่แม่ช่วยหนูตลอดนะคะ แล้วก็เข้าใจหนูมากๆเลย เสียงหนูไม่ไหวจริงๆ พูดเบาๆ พูดน้อยๆ เดี๋ยวเสียงหาย ก็ร้องเพลงไม่ได้ก็เลยอยากจะพูดเยอะๆสักหน่อยอะค่ะ แต่หนูขอทิ้งท้ายนะคะ ทิ้งท้ายไว้ด้วยบทเพลงอีกสักหนึ่งบทเพลง ช่วยหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆ หนูว่าเราต้องสลับหน้าที่กันนะคะ ให้หนูไปอยู่ข้างล่างเป็นคนดูแล้วแม่ๆขึ้นมาเป็นนักร้องดีกว่า <laughs> อ่า พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ในวันที่หนูไม่สบาย ในวันที่หนูแย่นะคะ หนูยังมีพ่อพ่อแม่แม่ คอยให้กำลังใจหนูนะคะ ในนามที่หนูเป็นนักร้องนะคะคนหนึ่ง นักร้องจากบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ หนูไม่คิดไม่ฝันว่าว่าในวันที่หนูไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ยังได้รับแรงใจนะคะ แรงสนับสนุน จากพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ทั้งที่นี่แล้วก็ ทางแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ยังให้กำลังใจหนูเป็นห่วงแล้วก็รักหนูนะคะ อ่าหนูสัญญานะคะว่าหนูจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์ แต่หนูจะทำยังไงก็ได้นะคะให้พ่อพ่อแม่แม่ที่รักหนูนะคะ มีความสุขที่สุดนะคะและหนูสัญญาว่า สัญญากับกรุงเทพมหานครนะคะ กับโลตัสกับโลตัสด้วยนะคะ ว่าหนูจะกลับมาแน่นอน ขอบพระคุณค่ะ หนูจะกลับมาแก้ตัวนะคะ ให้มันดีกว่าเดิมแล้วก็สนุกขึ้นกว่าวันนี้นะคะ วันนี้หนูต้องขออนุญาตนะคะ กราบลา แล้วก็ต้องขอโทษนะคะ ขอโทษมากๆด้วย ที่ไม่สามารถอยู่ถ่ายรูปด้วยได้นะคะ เพราะว่ามีเจ้าภาพนะคะ เขาก็ต้องให้หนูไปตามงานนะคะ แต่หนูอาจจะไม่ได้ร้อง เพราะว่าหนูร้องไม่ไหวแล้ว แต่หนูก็ต้องไปพบเขานะคะ เพราะว่าก็ต้องไปไปให้เป็นตามหน้าที่นะคะ หนูต้องกราบขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ที่หนูไม่สามารถอยู่ถ่ายรูปด้วยได้นะคะ แต่ว่าหนูกลับมาแน่นอนค่ะ วันนี้ต้นข้าวสุปริยานะคะ หนูขอพูดเลยนะคะว่าว่าหนูรักแฟนเพลงทุกคนนะคะ จริงๆ จากใจหนูเลยนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปริยานะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ